อ่ะสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 24R นะครับผม อ่ะนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับผมผู้สนับสนุนนะครับผมน้องแจ็คนะครับผม ที่เอารหัสนะครับผมฮีโร่นะครับผมรหัสสายฟรีนะครับผมเงิน สองพัน กว่าๆนะครับผมมาให้ผมรีวิววันนี้นะครับผมอ่ะก็ขอบคุณมากนะครับผมอ่ะนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูที่เงินของรหัสนี้กันเลยดีกว่านะครับผมว่ามีเท่าไหร่นะครับผม อ่ะนะครับผมรหัสนี้นะครับผมมีเงินอยู่ สองพัน สองพัน กว่าล้านนะครับผมแล้วก็ทอง แปดพัน นะครับผมนี่อันนี้เล่นเล่นเก็บมาเรื่อยๆนะครับผมเล่นเห็นถามน้องเขาน้องเขาบอกว่าเล่นเก็บมาเรื่อยๆนะครับผมไม่เคยเอ่อเติมไม่เคยอะไรเลยว่างๆก็ฟาร์มบอทอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่ะนะครับผมรหัสนี้นะครับผมเป็นรหัสฮีโร่นะครับผมซึ่งนะครับผมอุปกรณ์ฮีโร่นะครับผมที่น้องๆเคยเห็นนะครับผมที่น้องๆเคยเจอนะครับผมรหัสนี้มีหมดทุกอย่างนะครับผมซึ่งนะครับผมที่พี่ เอารหัสนี้มารีวิวนะครับผมอยากให้น้องๆนะครับผม ตั้งใจเล่นนะครับผมอย่าเพิ่งท้อนะครับผม อยากให้น้องแบบมาเห็นนะครับผมว่าสายฟรีก็โหดได้นะครับผม อ่ะนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูเรือกันเลยดีกว่านะครับผมว่าเรือรหัสของน้องเขานะครับผมว่ามีเรืออะไรบ้าง นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ อ่ะนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับอ่าเรือของรหัสนี้นะครับผมเป็นยังไงบ้างครับผมเห็นกันแล้วนะครับผมนี่เรือฟรีหมดเลยนะครับผมไม่เคยเติมนะครับผมเก็บเงินนะครับผมในการซื้อเอานะครับผมเก็บทองนะครับผมในการซื้อเอานะครับผมเป็นไงบ้างครับพอจะมีแรงฮึดนะครับผมในการเข้าไปเล่นเกมกันหรือเปล่านะครับผมเอาจริงๆนะครับผมต่อวันนะครับผมเล่นวันละสามชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับผมน้อยๆนะครับผมได้วันละยี่สิบล้านยี่สิบล้านนะครับผมแป๊บเดียวครับผมก็สามารถซื้อเรือที่ต้องการได้แล้วนะครับผม อ่ะนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูโปรไฟล์ของรหัสนี้กันเลยดีกว่า รหัสของน้องแจ็คนะครับผมว่าเป็นยังไงไปดูกันเลย อ่ะนะครับผมเรามาดูหน้าโปรไฟล์ของน้องเขานะครับผมอัตราการชนะนะครับอยู่ที่แปดสิบหกนะครับผม frame rate อยู่ที่เก้าสิบสามนะครับผมมีคนถูกใจยี่สิบแปดนะครับผมอ่ะก็ add ไปได้นะครับผมสำหรับรหัสนี้นะครับผมเขาไม่ยิงนะครับผมลอง add ไปเล่นได้นะครับผม add add ไปเลยนะครับผม add ไปเยอะๆนะครับผม <laughs> add ไปเล่นนะครับผมเดี๋ยวเขาแบกเองนะครับผม <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับหน้าโปรไฟล์นะครับผม อ่ะนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมรหัสสายฟรีนะครับผมฉายาฮีโร่นะครับผมอ่ะนะครับผมก่อนจบคลิปนะครับผมพี่ก็อยากจะฝากน้องๆนะครับผมแบ่งเวลาเล่นให้ถูกต้องนะครับผมเวลาเล่นเวลาเรียนนะครับผมแบ่งให้ถูกต้องนะครับผมอย่าหมักหมมมากเกินไปนะอย่าหมกมุ่นมากเกินไปนะครับผม อ่ะนะครับผมถ้าใครชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผมไม่ว่าจะเป็น TikTok 24R นะครับผมหรือว่าเพจ Facebook ยี่สิบสี่อาร์ นะครับผมถ้าชอบก็กดติดตามไว้นะครับผมจะนำคลิปดีๆมาทำให้ดูเสมอนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอลาแต่เพียงแค่นี้นะครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบาย
Å, det, å, det var helt forferdelig.